คุณยายวัย ห้าสิบสาม พาหลานสาววัย
ครับ
สิบสอง ไปแจ้งความ โรงพักชัยพฤกษ์จังหวัดนนท์ครับว่าหลานสาวถูกรุ่นน้อง
ครับ
ที่เป็นนักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนเดียวกันเนี่ย
อ๋อ
ข่มขืนกระทำชำเรา
โอ้โห
แล้วก็เหตุเกิดในห้องเรียนเลยที่แย่ขนาดนั้น
โอ้โห เออ
เพราะว่า เด็กก็ให้การว่าวันเกิดเหตุประมาณ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด รุ่นน้องคนนี้เป็นผู้ชาย
ยี่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนนะครับ
พฤศจิกายนครับ
อืม
น้องรุ่นน้องคนนี้เป็นผู้ชายแต่อายุมากกว่าเหมือน
คือเมื่อ
อ่ะ
กับเป็นเด็กเกเรเรียน
เมื่อวานยังงงหน่อยว่า
เรียนซ้ำชั้น
มหนึ่งที่ข่มขืนอายุสิบสาม
อืม
อืม
ส่วนมสองที่เป็นเหยื่ออายุสิบสอง
อ่า
เอาฮะ
อ่าก็เลยครับเด็กก็เหมือนกับเด็กเกเรครับแล้วก็เรียนซ้ำชั้นอะไรอย่างเงี้ย อ่าน้องให้การว่าวันนั้นน่ะหลังเลิกเรียนไอ เด็กผู้ชายเนี่ยมาชวนเหมือนกับว่าจะไปชวนไปห้องดนตรี แต่มันก็ไม่รู้ไม่ไม่รู้ถึงความสัมพันธ์นะเพราะว่าเด็กน้องผู้หญิงบอกว่ามีลักษณะเหมือนกลัวกลัวว่าผู้ชายจะไม่พอใจก็เลยรอพอนักเรียนลงจากโรงเรียนหมดแล้วก็เลยถูกบังคับข่มขืนในห้องเรียนเลย
อืม อื
ทีนี้
ม
เห็นบอกไปให้ดูไปดูผู้ชายซ้อมดนตรีนะเขาเป็นนักดนตรีในวง
ก็เครียด ใช่ ก็เลยเครียดอยู่หลายวันก็ไม่รู้จะทำไงก็สุดท้ายก็เหมือนกับกลัวจะมีปัญหาภายหลังกลัวท้องกลัวอะไรเงี้ยก็เลยยอมเล่าให้ป้าฟังให้ยายฟัง
เป็น
เมื่อวันที่หนึ่งยายก็เลยพาไปแจ้งแจ้งความ
อ๋อ อืม
แต่มันมีพีคในพีคกว่านั้นอีก
มีพีคในพีคด้วยนะ
เพราะว่าน้องคนเนี้ย ยายเขาให้การว่า สงสารเด็กเพราะว่าเด็กคนนี้เกิดจากแม่คือลูกของยาย
อืม
ที่ถูกข่มขืนกระทำชำเราเหมือนกัน
อ๋อ
จนตั้งท้อง
เฮ้ย เหรอ
คือแม่เขาก็โดนข่มขืนจนท้องจนมาเป็นน้องคนนี้
ใช่แล้วท้องแล้วก็ มีลูกคนนี้ออกมา
โอ้โห
แล้วก็ทิ้งไว้ให้ยายเลี้ยง
อืม
เหมือนกับแม่ก็ไม่ค่อยได้ดูแล
ก็ถือว่าเป็น
แต่ยายก็ถือว่ายายเขาเลี้ยงมาแต่เด็กเขาก็รักเหมือนลูกเลย
อืม
เลยนี่จะมาเกิดซ้ำอีกเขาก็เลยรู้สึกว่า
นี่เป็นประเด็นสลดนะทางสังคมนะ
รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีแต่ที่ตำรวจเขาก็เลยยังมองว่าการให้การของน้องเนี่ยเหมือนกับว่า
เออ
มันมีอะไรที่แปลกๆอยู่ก็เลยยังบอกว่ายังไม่ได้แจ้งความกับเด็กผู้ชาย
อืม
ก็ยังรอดูผลการตรวจร่างกายดูหลักฐานหลายๆอย่างก่อนเพราะตำรวจก็ไปตรวจที่เกิดเหตุแล้ว
อืม
อ๋อครับ
อืม
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ตอนนี้ก็คงเตรียมนัดสหวิชาชีพกับทั้งสองฝ่ายมาสัมภาษณ์แยกสัมภาษณ์แยกสอบปากคำอ่ะ
แยกสอบกัน
อืมครับ
เพื่อดู
นะ อ่ะ
ตามขั้นตอนกฎหมายครับ
อ่ะนะครับก็ ต้องดูให้ดีนะทางโรงเรียนทางผู้ปกครองเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
อย่างนี้มันทุก
นะถ้าไปตั้งท้องยิ่งหนักเลยนะฮะเป็นปัญหาสังคมตามมาอีกนะยังไม่มีเงินยังไม่มีรายได้แล้วต้องมาตั้งท้องเลี้ยงลูกเนี่ยเละเทะนะครับอ่ะฝากดูด้วยแล้วกันนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
ใช่ ใช่